ดาว โอ้โหหมอกครับ
เอาเดินทางนะครับผมสิบสามนาฬิกา เฮ้ยไม่ใช่สิบสามหรือสิบสองนาฬิกาครับผมเที่ยงครับผม
เป้าหมายคือ
เป้าหมายคือเลยครับไปเลยครับแผนเราวันนี้ก็คือ no plan ครับผม แผนก็คือ
ฟังแต่ว่าเลยเนาะไปเรื่อยไปเรื่อยเนาะ
ไม่มีแผนครับผม ไปเลยครับเราออกจากกาฬสินธุ์นะครับ
ต้องแวะมันบอก
แวะไป
เติมน้ำมัน
เติมมันครับเติมมัน
ไปแบบ
นะครับสมาชิกเรานะครับผม
ไม่มีแผน
จานแชมป์จานกิ๊กครับผมกีตาร์มาโอ้โห มึงจะย้ายบ้านกันใช่ไหมครับเนี่ย เออนี่แหละครับแคมป์ครั้งแรกครับมันต้อง
เดี๋ยวรถเลยว่ะ
มันยังไม่รู้ครับว่าต้องใช้อะไรครับผม เดี๋ยวก็ไปเจอกันใหม่ครับผม โอ้ปฏิโตแล้วครับผมแต่ยังไม่มีที่ซุกหัวนอนนะครับผม
ยังไม่รู้นะครับว่าจะไปที่ไหน
นี่แหละครับเที่ยวแบบโนแพนครับผม ยังไม่รู้เลย
บ่บ่เฮา เจอหลังเฮาเอาไว้นะเฮาต้องวางแผนดี ต้องวางแผน
นี่คือครั้งแรกครับผมครั้งแรกครับผม มันจะเลี้ยวนะแชม
ก็ไปเสียเวลานั่นแบบ
แชมอย่าเผลอนะแชมเลี้ยว อ่าตอนนี้กำลัง หากลางเก้าอี้กลางอะไรนะครับผม
อุปกรณ์
เสบียงเราครับผมไม่มีอะไรครับมีแต่เบียร์ครับผม <laughs> กับข้าวยังไม่มีครับกับข้าวค่อยค่อยว่ากันทีหลังครับผม โอ้เอาเก้าอี้ก่อนครับผมเราต้องคนต้องได้นั่งกันนะครับ
แล้วเอาถุงนอนไปนอนเดี๋ยวแชมป์นอนผ้าห่ม
อะไรนะ
ถุงนอน
เอาผ้าห่มมาไหมเนี่ย
งอน
เป็นเป็นดักแด้
หรือจะเข้าไปนอนในถุงยางครับผม
เหมือนที่เคยเกิดมาแล้ว
เข้าไปนอนในถุงยางครับผม อ๋อดูเสบียงเรามีแค่ขนมปังครับผม
อุ่นว่าไอ้
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยนอน
โอ้อุ่นจนห้อนแล้วมึง
อยากอยากลองว่ะไม่เคยนอนว่ะ
เปิด
เรามีตะเกียงนะครับตะเกียง
มันเป็น
ครั้งแรกครับครั้งแรกก็จะทุลักทุเลเลยครับผม
ไงครับ
แต่ครั้งต่อไปก็จะดีกว่านี้ครับผม
นี่คือมาแบบไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นนะมาแบบธรรมชาติ
อืม เอาพักพักเอาไปเอาไปแช่ไปไหมฮะบ่แช่พักไปบ่เป็นเหี่ยวเลยบ่
เหี่ยวหลุด
จะถอดรถมาอีก
เดี๋ยวเขาเอาเขาเขาจัดนี่แล้วกันเขาเก็บของทุกสิ่งบริษัทออกขึ้นไปไว้รถมัน โอ้โหดนตรีหาวครับจ้างข้างๆบุญ งานแต่งผู้ใดผู้เดียว
เอาตอนนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ชาบูครับชาบูหม้อก็หม้อไปวัดครับผม
แนะ <laughs> แนะนำอุปกรณ์หนะครับ
หม้อไปวัดครับผม
โอ้
เยี่ยม หิวข้าวครับผม
ไม่ไหวครับวันนี้โอ้เดินทางทั้งวัน
โอ้โห
โชเฟอร์ครับโชเฟอร์ทรหดขับตั้งรถตั้งแต่เช้านะอันนี้
เบอร์แล้วขับจนเบอร์แล้ว ขับจนเบอร์
กว่าจะถึงที่หมายสามทุ่มวันนี้
ขับครึ่งวันอะ
โอ้
น้ำซุปนี่ไม่ต้องทำอะไรยากนะครับ
ขนมครับผม
ขนอก้อน
โอ้ยให้เขาดูดิ
เออเออ
สูตรลับนะเนี่ย
สูตรลับ
รับรองว่านัวทุกเมนู
ผักไม่มีครับผม
มันเข้มไปเนี่ยเท่านี้เนาะ
เออพอแล้วแค่แล้วแค่นี้ก็พอแล้วมันจะเค็ม
เขามีแต่ผักกาดด้วยเนาะ
เออใส่บะผักกาดเออก็เอาพวกพวกเขาขอบขอบมาก็ได้แต่
เอาเอาไว้นี่
อย่าวางดีสั้นให้มันเค็มๆไปเลย
เอาทิ้งไง เอาไว้นี่
มัน
นี่ครับ
ดูดิเราดูน้ำดิ
มึงรีบจะไปทิ้งทำไมเอาไว้เอาไว้วะ
มีอ่าสามชั้นครับ
เอาไว้นี่ ไว้ดิ
เอาปะล่ะ อืม
กินแล้ว
ลูกชิ้นลูกชิ้น
อันนี้ เมนูตอนเช้าครับผม จะตื่นเช้าไหมกูว่าตื่นเจ็ดโมงแปดโมงทุกคนครับผม
เมื่อยลึก
อืมทุกคนตอนนี้ครับไม่คุยไม่พูดครับ อะไรครับผม
แฮมเบอร์เกอร์ครับ ฝรั่งผสมกับเกาหลีครับ
ขนมปังกับชาบูครับผมลืมมาของเขามาอีกแล้ว ในหม้อเราสุกแล้วนะครับผมไม่มีผักสักเส้นครับไม่ต้องสืบครับผม เอาชีวิตรอดครับผม โอ้
อืม
ตายเขาวะ เพื่อนรีวิวรีวิวโอ้ หนาวครับผมหนาว อยู่ริมโขงครับผม ดึกๆค่อยมีมาม่านะครับผม โอ้โห
เออเดี๋ยวใช้กล่องให้ต้มมาม่าเลยครับ
ได้ใส่ก่อน
โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปกินกันนะครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยโอเคครับตอนนี้เราก็เก็บขยะเรียบร้อยแล้วครับผมเรามาเรามาแต่ตัวนะครับเอาขยะกลับด้วยนะครับผม เอาขยะไปทิ้งข้างนอกครับผมเตรียมตัวครับผม เตรียมตัวจะกลับแล้วครับผม แม่น้ำโขง ตรงนี้เป็นที่เรานอนครับผม อยู่ตรงหน้าหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงคานนะครับผม โอ้โหตอนนี้ครับเอาเอาของไปให้ตาแล้วครับผม ของผิดกฎหมายหรือเปล่าครับเนี่ย ทับทิมสยาม
เห็นแดงๆเลย
มีการแลกของกันนะครับผมเอาเปล่านะครับเป็นเอาทับทิมไปให้ตานะครับผม คนละเบิกดีนะครับผมโอ้โห เขาเดินมาแบบ โอ้โห
น้ำตาจะไหล
ชายชาติทหารนะครับผมเอาของให้คนแก่ครับผม
นี่ครับ
อะไรครับเม็ดแดงๆครับผม ทับทิมครับทับทิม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 ครับผมแค่ข่าวครับทับทิมทับทิม ไปครับแกน